สวัสดีครับพบกับผมนะครับ DST วันนี้กับผมจะพาทุกท่านเนี่ยครับมาเข้าสู่ในโลกของ Fantasy Saga นะครับผมโดยเกมออนไลน์ตอนนี้ก็มีจุดเด่นที่น่าสนใจนั่นก็คือระบบสัตว์เลี้ยงที่ค่อนข้างเก็บได้ง่าย แล้วก็มีอะไรให้ทำหลายอย่างเลยทีเดียวครับผมอย่างเช่นแบบว่าในส่วนของไอสัตว์เลี้ยงครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งของไอเทมเนี่ยครับยิ่งถ้าเราเก็บมากเท่าไหร่นะครับช่องมันก็เต็มเร็วยิ่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งก็อาจจะส่งผลทำให้เราเก็บไอเทมอะไรได้ลำบาก แม้ว่าเราจะมีสัตว์เลี้ยงเอาไว้ใช้ในการรบอยู่มากมายก็ตามเอาครับแต่ผู้เล่นเนี่ยครับก็สามารถที่จะระบายสัตว์เลี้ยงออกได้ไม่ยากนะครับผมเพียงแค่ว่าอาจจะต้องอาศัยดวงนิดนึง นั่นก็คือการผสมสัตว์เลี้ยง หรือการ ฟิวชั่นนั่นเองนะครับผมโดยผู้เล่นนะครับจะทำการฟิวชั่นได้ก็ต้องไปหา NPC ผู้เชี่ยวชาญการเลี้ยงสัตว์นะครับอย่างเช่นอยู่ตรงบริเวณนี้นั่นเองครับเราก็กดระบบ auto แล้วเดินไปเลย โดยการระบบผสมสัตว์เลี้ยงนะครับผมโดยผู้เล่นนะครับจะนำสัตว์เลี้ยงทั้งหลักแล้วก็สัตว์เลี้ยงรองเนี่ยครับมาผสมกันเราก็จะได้รับสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ซึ่งอาจจะได้คุณสมบัติเดิมหรือว่าอาจจะได้คุณสมบัติพิเศษนะครับแต่ที่จริงก็ไม่น่าจะเรียกว่าสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับน่าจะเรียกว่าเป็นสัตว์เลี้ยงหน้าตาเดิมแต่ได้คุณสมบัติใหม่ตามดวงนั่นเอง อีกสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวกับผมจะพาทุกท่านเนี่ยครับไปพบกับ NPC ผู้เชี่ยวชาญการเลี้ยงสัตว์ NPC ผู้เชี่ยวชาญการเลี้ยงสัตว์นี่ก็มีบทบาทสำคัญอย่างมากในเรื่องของการซื้อไอเทมสำหรับสัตว์เลี้ยงรวมไปถึงในการชุบชีวิตสัตว์เลี้ยงด้วยเช่นเดียวกันนะ <laughs> เอาละเจอแล้ว ครับเราก็เลือกไปตรงที่ฝึกฝนหรือหลอมรวมนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็เลือกที่หลอมรวมก็จะพบกับหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมานะครับผมโดยหน้าต่างนี้ครับก็จะมีการแสดงสัตว์เลี้ยงตั้งแต่สัตว์เลี้ยงธรรมดาไปจนถึงสัตว์เลี้ยงพิเศษแล้วก็สัตว์เลี้ยงระดับบอสกันเลยทีเดียวนะครับผม อันนี้ก็คือเกี่ยวกับคำอธิบายของระบบการผสมสัตว์เลี้ยงนะครับก็จะบอกคุณตั้งแต่วิธีการคุณสมบัติที่ได้รับต่างๆนะครับผม เอาละครับคราวนี้เราก็หาสัตว์เลี้ยงที่แบบว่ามีสีชัดเจนนะครับสีหม่นๆแบบนี้ก็คือเรายังไม่มีนั่นเอง สัตว์เลี้ยงสีชัดเจนอยู่ไหนอยู่นี่นั่นเองตอนนั้นเราไปเก็บเม่นน้อยหรือเม่นสายฟ้ามาตอนนี้เราก็จะเลือกตัวที่เม่นน้อยนะครับผมแล้วก็เลือกสัตว์คู่ผสมนะครับก็จะพบว่ามีโอกาสได้รับไข่สัตว์เลี้ยง1ตัวนั่นก็หมายความว่าเมื่อเวลาสัตว์เลี้ยง2ตัวนะครับเราทำการผสมไปแล้วเราก็จะได้รับไข่สัตว์เลี้ยงมา1ใบกลับมานั่นเองแล้วเราก็มาฟักเอง นะครับก็จะมีโอกาสได้รับไข่สัตว์เลี้ยง1ตัวอย่างนี้อย่างเช่นไข่เม่นสายฟ้าธรรมดาไข่เม่นสายฟ้ามินิไข่เม่นสายฟ้าว่องไวแข็งแรงฉลาดหรือดุร้ายนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการผสมกันนอกจากนี้ครับเราจะใช้เครื่องมือช่วยเพื่อเพิ่มโอกาสให้ได้รับสัตว์เลี้ยงตัวไข่สัตว์เลี้ยงแบบพิเศษมากขึ้นแล้วก็ลดโอกาสที่จะได้ไข่สัตว์เลี้ยงธรรมดาลง ก็จะทำให้เรามีโอกาสได้รับไข่สัตว์เลี้ยงพิเศษเพิ่มมากขึ้นเนี่ยครับ ก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะเอายาผสมกลมกลืน1หรือว่าจะยาผสมกลมกลืน2ก็ได้ไม่ว่ากัน เมื่อเลือกแล้วกดผสม ต้องการผสมเม่นน้อยกับเม่นสายฟ้ากับเม่นสายฟ้าหรือไม่ผสมเสร็จแล้วได้รับไข่เม่นสายฟ้าดุร้าย กดยืนยันเอาละครับโดยในอย่างที่ผมได้กล่าวนะครับผมว่าในไข่สัตว์เลี้ยงพิเศษที่มาเนี่ยครับมันจะมีชื่อลงท้ายด้านหลังอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นฉลาดว่องไวดุร้ายนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ผมได้ไข่สัตว์เลี้ยงดุร้ายว่าไข่สัตว์เลี้ยงดุร้ายนะครับมันจะได้อะไรค่าคุณสมบัติอะไรครับก็ค่าคุณสมบัติที่ได้ก็จะเป็นการเพิ่มแบบคุณสมบัติในศักยภาพในการโจมตีนั่นเอง เนี่ยครับผมเรามาสังเกตคำว่า PATK นะครับ P.ATK ตรงส่วนนี้เราจะได้รับมา 23 หน่วยนะครับคราวนี้เราก็ไปหาไข่เม่นสายฟ้าตัวเดิมมา เอาเม่นสายฟ้าตัวเดิมก็มาดูว่า PATK จะอยู่ที่ 21 นั่นเองนะครับผมเอาเดี๋ยวเพื่อความชัดเจนจะลองมาเทียบดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เริ่มจากเม่นสายฟ้าค่าคุณสมบัติอาจจะดูไม่แตกต่างกันมากครับแต่มาดูที่ P.ATK นะครับผมระหว่างไข่เม่นสายฟ้ากับเม่นสายฟ้าดุร้ายก็จะเห็นว่ามีค่า PATK ที่ปรับสูงขึ้นมา 2 หน่วย แม้ว่ามันจะดูเล็กน้อยแต่มันก็ทรงพลังกว่าไข่เม่นสายฟ้าทั่วๆไปซะอีก เนี่ยครับ เอาล่ะหลังจากที่เราทำการศึกษา status เสร็จแล้วเราก็นำเม่นสายฟ้าดุร้ายเนี่ยครับเข้าสู่ทีมกันได้แล้ว yippee ก็เนี่ยแหละครับผมเราก็นอกจากจะได้รับสัตว์เลี้ยงที่แบบว่ามีค่าคุณสมบัติพิเศษแล้วครับยังลดช่องเก็บสัตว์เลี้ยงเพิ่มอีกด้วยนะครับผมแต่ทางนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องมีความระมัดระวังนิดนึงเพราะว่ามันต้องเน้นดวงเป็นหลักด้วยนะครับ ดวงไม่ดีอาจได้ตัวเดิมกลับคืนมาแทนสำหรับวันนี้ก็ผมต้องลาผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ เดี๋ยวขอครูดาวบรรจุก่อนบรรจุ เรียบร้อยแล้ว